หนึ่งสองสาม หญิงฟ้าใส
หมายเลขหนึ่งค่ะ อ๋อ
รู้หรือยังเอ่ย
เป็นประสบการณ์
ภาพสุดท้ายเอามือจับหู มันมีเพื่อนตอบถูกแล้ว ใช่หรือเปล่าคะ
สวัสดี
ทักทาย
ถูกต้องนะคะ คือภาพการทักทายการมีสัมมาคารวะนั่นเองค่ะ ก่อนไปโรงเรียนนักเรียนทำยังไง
สวัสดี
หลังจากกลับจากโรงเรียนแล้วคะ
สวัสดี
ค่ะ ภาพต่อไปนะคะ เอามือจับหู หนึ่งสองสาม เด็กหญิงนุ่น
เอาเบอร์สามค่ะ
ภาพอะไรเอ่ย
ขายของ
ไม่มีชื่อ
ต้อง เบอร์บ้าน สองเลขสอง
ค่ะช่องต่อไปเอามือจับหู หนึ่งสองสามไลลาเอาช่องไหนคะ
เลขสองค่ะ
ครอบครัวเหรอคะ
ดีใจ
ของเล่น เล่นของอะไร
พ่อแม่ลูกช่วยแม่ขาย
มีคนตอบถูกแล้วค่ะ
เพื่อนแก้มตอบ
ครอบครัว
มีกันสามคนเรียกว่าอะไรคะ
ครอบครัว
ครอบครัว
ภาพต่อไปนะคะ เอามือจับหู หนึ่งสองสาม เอาเบอร์อะไรคะ
เบอร์สามค่ะ
ภาพอะไรเอ่ย
แม่ ล้างเท้ากตัญญู
ถูกต้องค่ะ
เอาก็รองเท้าก็ถูกไง เออ
ใช่ค่ะรองเท้าก็ถูกแสดงถึงความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่นะคะ ภาพต่อไปเอามือจับหูค่ะ หนึ่งสองสาม วิทยากรเอาเบอร์ไหนคะ
เด็กครับ
ภาพอะไรเอ่ย
คุณครูหิวข้าว
ต่อไปเอามือจับหู หนึ่งสองสามเด็กหญิงหนึ่งฤทัยเอาเบอร์ไหนคะ
สามค่ะ กอดพ่อแม่
กอดแม่
ความรัก
ความรัก ความรัก อบอุ่น
เราไปดูกันให้แน่ใจว่าภาพอะไร เอาไปจับหูอีกครั้งหนึ่งหนึ่งสองสาม เด็กหญิงสาวรักษ์เอาเบอร์ไหนคะ
เบอร์สี่ค่ะ
เบอร์สี่ค่ะ คุณจะ ภาพอะไรเอ่ย
รับฟัง
ถูกต้องค่ะเด็กดีต้องรับฟังและเชื่อฟังพ่อแม่นะคะ จากภาพที่ครูได้เอามาให้นักเรียนทายวันนี้ ภาพแรกนะคะเป็นภาพครอบครัวก็จะมีกันอยู่สองคนขึ้นไปแล้วก็จะเรียกว่า
เดี๋ยวดิ
ครอบครัว
เราแปลงสิ่งที่เราจะบอกเป็นคำถามอ่ะจากภาพแรกที่เราตอบ สื่อถึงอะไรนะลูก
จากภาพแรกที่นักเรียนตอบสื่อถึงอะไรคะลูก
ครอบครัว
ครอบครัวมีใครบ้างคะ
ครอบครัว
พ่อแม่และลูก
ภาพต่อไป ภาพนี้แสดงถึงอะไรนะคะ
เชื่อฟังคำสั่งสอน
ค่ะการเชื่อฟังเคารพคำสั่งสอนของพ่อแม่นะคะเป็นสิ่งที่ดีนะ ภาพที่สามนะคะ ภาพอะไรเอ่ย
กตัญญู
ค่ะเป็นสิ่งที่ลูกๆพึงปฏิบัตินะคะกตัญญูกตเวทีคือการตอบแทนบุญคุณของพ่อแม่นะคะ ภาพสุดท้ายภาพอะไรเอ่ย
ไหว้ทักทาย
อ่อนน้อม
อ่อนน้อม
ใช่ค่ะคือการมีสัมมาคารวะคือการอ่อนน้อมถ่อมตนต่อพ่อแม่นะคะ ขั้นที่ ต่อไปนะคะครูมีกิจกรรม
เนี่ย
ต่อไปนะคะเราจะมาทำกิจกรรมกันชื่อกิจกรรมว่า บ้านน่าอยู่
เดี๋ยวสิเมื่อกี้เราเชื่อมนิดนึง เมื่อกี้เราพูดถึงอะไรคะ ครอบครัว พ่อแม่การเชื่อฟังซึ่งสิ่งเหล่านี้ทำให้ บ้านของเราเป็นยังไงลูก
อบอุ่น
อบอุ่นน่าอยู่
มีความสุข
เราก็เข้าอันเนี้ยเนี่ยคือเข้าเพราะฉะนั้นเล่นแล้วก็มาต่อไปต่อไปเด็กก็ จะงงนิดนึงนะคะอ่ะ
จากภาพที่เราได้ดูกันนะคะ เป็นภาพครอบครัวสื่อให้เห็นว่าอย่างไรบ้างคะ
ครอบครัวมีความสุขอบอุ่น
ต้องเชื่อฟัง
ค่ะ
กตัญต้องมี ต้องกตัญญูค่ะ
ค่ะ ทำให้บ้านน่าอยู่ด้วยหรือเปล่าคะ
ไม่ดิอย่าชี้นำดิ มันทำให้บ้านเป็นยังไงลูก
ทำให้บ้านเราเป็นยังไงคะ
บ้านน่าอยู่
ทำไมน่าอยู่ค่ะ
ค่ะ ครูมีกิจกรรมบ้านน่าอยู่ให้เราได้ร่วมทำด้วยกัน
เอาใหม่
เรามาทำกิจกรรมบ้านน่าอยู่ด้วยกันนะคะ
บ้านน่าอยู่เป็นยังไงเดี๋ยวลองมาทำกิจกรรมกัน
บ้านน่าอยู่เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวคุณครู ขอโทษ
3 วิเด็กไปแล้วสมาธิ
กติกามีอยู่ว่าคุณครูจะแรนดอม
อ่ะ
เรามาดูกติกากันนะคะ ครูมีบอลหนึ่งลูก แรนดอมให้เพื่อน เพลงไปอยู่ที่ใคร
เดี๋ยวนะเราไม่สบายปะลูก หรือเสียงเราเป็นอย่างนี้
ไม่สบายด้วยค่ะ
เราพยายามกดเสียงให้ต่ำลง ถ้าเสียงลอยปุ๊บเด็กจะไม่ฟัง อันนี้ของจริงเลยนะเด็กจะไม่ฟัง เราลองกดเสียงให้ต่ำลง เรามีกติกา อ่ะคือเนื่องจากเสียงเขาสูงไงเพราะนั้นเขาต้องกดให้ต่ำลงมากๆอ่ะ
เรามีกติกานะคะ คือครูจะแรนดอมลูกบอลแล้วก็มี เพลงไปอยู่ที่ใคร
เพลงไปหยุดที่ใคร เรา
เพลงไปอยู่ที่ใคร
น้ำเสียงเพลงไปหยุดที่ใคร
เพลงไปอยู่ที่ใคร
ฟังสบายหูขึ้นไหม นะคะ
เพลงไปอยู่ที่ใครคนนั้นจะได้ ตอบคำถามคุณครูนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ ฮิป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 โฮโอ้โหมันใจมันเดินคุยอายมันเดินคุยอายลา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 ยุบ เด็กหญิงหนึ่งฤทัยนะคะเด็กหญิงหนึ่งฤทัยมีงานบ้านที่ชอบที่สุด คืองานบ้านอะไรคะ
ล้างจานค่ะ
ล้างจานงานบ้านที่ หนึ่งฤทัยทำหนึ่งฤทัยรู้สึกยังไงเมื่อเห็น สิ่งที่หนึ่งฤทัยทำสำเร็จ
อ่ะมันยาวอ่ะแล้วมันยากอ่ะ เราต้องการถามเพื่ออะไรอ่ะ
อยากรู้ความรู้สึกหนึ่งฤทัยที่เห็นงานบ้านสำเร็จ
ไม่เราถามเพื่ออะไรอ่ะ
อยากให้เห็นความสำคัญของ งานบ้านเป็นการเชื่อมเกี่ยวกับ การ ปฏิบัติตนในครอบครัว
แบ่งเบา
แบ่งเบาภาระหน้าที่ของพ่อแม่
อ่ะถามยังไงคะให้มันง่ายระลึก
ช่วยงานบ้านอะไรของพ่อแม่บ้าง
ล้างจานค่ะ
แล้วเมื่อล้างจานเสร็จแล้วหนึ่งฤทัยรู้สึกยังไงคะ
ก็ รู้สึกสะอาดดีกว่าปล่อยให้มันอยู่เต็ม ไม่ได้ล้างอะค่ะ ทำให้รู้สึกสะอาดช่วยแบ่งเบาภาระพ่อแม่
เวลาพ่อแม่กลับมาเห็นบ้าน
สะอาดพ่อแม่ก็จะเหนื่อยจากการทำงานมาแล้วเห็นบ้านสะอาดก็จะสบายใจแล้วก็ดีใจที่แบบลูกช่วยทำงานบ้าง
ค่ะเพื่อนๆคิดว่า หนึ่งฤทัยเป็นคนยังไงคะ
เป็นตอบแย่
คนไงค่ะ
ขยัน
ขยันยังไงคะ
ค่ะ
ก็ ไม่ได้อยู่ว่าง แล้วก็ช่วย
ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
ใช่ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แล้วก็ช่วยพ่อแม่ ช่วยแบ่งเบาภาระของพ่อแม่
ค่ะคำตอบของทุกคนยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ นอกจากงานบ้านที่เด็กๆได้บอกคุณครูแล้ว แล้วก็หนึ่งฤทัยได้ แสดงตัวอย่างให้เพื่อนๆเห็นแล้ว เราจะเป็นเด็กดีของครอบครัวได้อย่างไรบ้าง เดี๋ยววันนี้ครูจะมีนิทานมาเล่าให้ฟัง ขอเบิกตัว นักแสดงหน่อยค่ะ
กี่คนคะ
สองคนค่ะ
เราแปลงเป็นที่ไม่ใช่คนจริงๆอะลูก
นางฟ้ากับเทวดา
ขอเบิกตัวมาร์ชเมลโล่ แล้วก็คุณพ่อของมาร์ชเมลโล่ค่ะ เราไปฟังนิทานกันเลยนะคะ มาร์ชเมลโล่กลับจากโรงเรียน
มันไม่รอบเป็นตัวอะไรลูก
นี่มาร์ชเมลโล่เป็น
เพราะนั้นขนมทำหน้าที่อะไร ขนมก็ต้องไปทำอะไร ไปขนอะไรคะ
ขนม
ไปหาแป้ง ไปหาน้ำตาล ไปหานมอะไรก็ว่าไป มันจะไม่ใช่ไปโรงเรียนแล้วอะเพราะนั้น สมมติ สำลี สำลีอีกแล้วสำลีไปโรงเรียน สำลีช่วยแม่ทำงานบ้านล้างจาน สนุกไหม อันนี้ประเด็นนี้เราพูดบ่อยมากเลยนะคะ เพราะนั้นครั้งหน้ามีไหม
ไม่มี
ไม่มีนะคะ เพราะนั้นมัดเมลโล่เป็นขนมให้ขนมทำอะไรคะ ไม่ต้องดูแล้วสคริปต์อะ
จะให้ขนม ไป เรียกอะไร
ช่วยเพื่อนหน่อย ช่วยเขาหน่อย
หาส่วนผสม
มาร์ชเมลโล่จะไปหาส่วนผสม
จะดีใจลงจาก
ในดินแดนตลาดแป้ง
และดินแดง
แล้วมีดราม่าอะไรบ้างอ่ะมีผจญภัยมี ปัญหาอุปสรรคในจุดพีคยังไงบ้าง
กว่าจะได้แป้ง
คุกกี้จอมใจร้าย
เป็นไง
กว่าจะให้แป้งมา
ไม่ให้แป้งด้วย
ต้องผ่านด่านนู่นนี่นั่น
ก็เลยไปขโมยในโรงงาน
ไม่ ไม่ขโมยไม่ขโมย
ไม่ขโมย
ไม่ขโมยเพราะว่าขโมยไม่ดีเรากำลังปลูกฝังจิตสำนึก ที่ดีวงเล็บที่ดี เออ อ่ะเพราะนั้นเราไปแต่งใหม่ นะคะไม่เอาแบบไปโรงเรียนแบบเบื่อไหม ครูมีนิทานมาเล่าให้นักศึกษาฟังนักศึกษาชื่อสำลี สำลีมามหาวิทยาลัยแต่เช้า แล้วก็ตั้งใจเรียนเป็นอย่างดี พอกลับบ้านสำลีก็ทำอะไรคะช่วยแม่รดน้ำต้นไม้เป็นเด็กดีแล้วสำลีก็ทำอะไรคะ ช่วยแม่ล้างแก้วล้างจาน ตกดึกสำลีก็ทำอะไรคะ
อ่านหนังสือ
อ่านหนังสือก่อนนอนเนี่ยเรายังเดาได้เลย สรุป เด็กฟังเป็นไงคะ เออ ไม่เอานะคะไปแต่งใหม่อ่ะสมมติแต่งใหม่ละอ่ะ ประสบการณ์เดิมถามอะไรคะ เนี่ยมัชเมลโล่กับเนี่ยจะถามเขาว่าอะไรอ่ะสมมติเขาออกมาแล้วไหนๆออกมาแล้วให้ถามเขาเลย
ประสบการณ์เดิม จะถามว่ามาร์ชเมลโล่เป็นเด็กนิสัยยังไงคะ
เป็นเด็กดีค่ะ
เด็กดียังไงคะ
ช่วยแม่ทำงานบ้านค่ะ
แล้วถ้าหาก มาร์ชเมลโล่ไม่ทำงานบ้าน เกิดเหตุการณ์ จานกองพูนกันเต็มซิงค์เลย นักเรียนคิดว่าอะไรจะเกิดขึ้นคะ
มีเชื้อโรคค่ะ แล้วก็ไม่มีจานใช้ค่ะ
แล้วมันจะมีกลิ่นไหม
มีกลิ่นด้วยค่ะ
เนี่ยคำถามชี้นำอ่ะมีกลิ่นไหม สมมติคำตอบว่าโรงเรียนโรง
เรียน
เพื่อ เนี่ย เราเคยเจอมาถูกไหมแต่เราจะไม่ใช้กับเด็ก อ่ะสมมติไปประสบการณ์เดิมถามอะไรคะถามสมมติสามสองคนเนี้ยเขาอาสาสมัครออกมาแล้วถามอะไร
ถามว่า เด็กๆมี สถานการณ์ไหนไหมคะที่ ทำให้คุณพ่อคุณแม่เป็นห่วง
อ่ะมีกับไม่มี
นักเรีย
เคยเจอ
นมีเหตุการณ์
มี
ที่พ่อแม่เป็นห่วงอะไรบ้างคะช่วยเล่าให้เพื่อนๆฟัง
อ้าว เป็นด้านลบอีก
เรียนออกมาเล่าเหตุการณ์ที่
ที่พ่อแม่ปลื้มใจเราสุดๆปลื้มจิตสุดๆกับเราเหตุการณ์ไหนที่เราทำให้พ่อแม่ปลื้มสุดๆแต่ด้านลบ อ่ะนักศึกษามีเหตุการณ์ไหนทำให้พ่อแม่เศร้าใจ
ไม่อยากเล่าค่ะ
อ่ะนักศึกษาเคยทำอะไรให้พ่อแม่เสียใจ
อยากให้คนอื่นรู้
นักศึกษาเคยทำอะไรให้พ่อแม่แบบ รู้สึกไม่ดีเบาขึ้นมาหน่อย เพื่อเล่าเพื่อ แต่ถ้าเกิดประสบการณ์ นักศึกษา เหตุการณ์ไหนที่นักศึกษาแบบปลื้มสุดๆที่ทำให้พ่อแม่ภูมิใจตัวเรา เหตุการณ์ไหนที่เราได้แบบ ทุ่มเทเพื่อพ่อแม่สุดๆเราดีใจมีความสุขสุดๆเหตุการณ์ไหนบ้างลูก ถามเลย
นักเรียนมีสถานการณ์ไหนที่ทำให้พ่อแม่ปลื้มใจสุดๆไหมคะ
มีกับไม่มี เหตุการณ์ไหนตัดออกเลยนักเรียนมีเหตุการณ์ไหนที่นักเรียนทำให้พ่อแม่
นักเรียน เหตุการณ์ไหนที่นักเรียนทำให้พ่อแม่ปลื้มใจสุดๆคะ
มีหลายเหตุการณ์เลยค่ะอย่างตอนเด็กๆนะคะ ก็ไปลงแข่งวิ่งค่ะ แล้วก็วิ่งชนะค่ะพ่อแม่ก็ภูมิใจดีใจ
นอกจากความเก่งแล้วลูก ด้านความดีพ่อแม่ปลื้มกับความดีเราด้านไหนบ้างลูก
ความดีนะคะ พ่อแม่ก็เห็นว่าหนู รู้จักแบบให้อภัยเพื่อนรู้จักรู้แพ้รู้ชนะค่ะ พ่อแม่ก็รู้สึกภูมิใจ
นอกจากที่ ดีกับเพื่อนแล้วอะไรคะที่พ่อแม่ปลื้มกับการที่เราดีกับ ในครอบครัว ทำดีกับคุณพ่อคุณแม่อะลูก
ก็มีที่ว่าหนูช่วยแบ่งเบาภาระพ่อแม่บ้างค่ะ ไปช่วยพ่อทำงานบ้างในสวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะว่าทำสวนทำอะไรบ้างลูกผู้หญิงสวยๆตัวเล็กๆอย่างเงี้ยโอ้ อ้าว ปออะไรดูเปิดดู อันนี้เขาบอกป.1ไม่เอาอ่ะป.4 ป.5 ป.6อะลูก ใช่ไหมเราทำป.1มาปะ เราตกลงกันว่าไงคะ
สี่ห้า
ป.4 ป.5 ป.6อ่ะสมมติป.4 ป.5 ป.6อ่ะ
ไปสวนค่ะ แล้วก็ไปช่วยพ่อ ถอนหญ้าค่ะ
ตอนนั้นรู้สึกยังไงคะ
รู้สึกว่า ร้อนก็ร้อนค่ะ อยากกลับบ้าน แต่หนูเห็นพ่อเหนื่อยหนูเลยช่วยพ่อ
ประโยคนี้เป็นไงคะ ไม่ใช่ฟังผ่าน ขยี้ต่อ
เหนื่อยแล้วทำไม ยังทำคะ
เพราะว่าหนูเห็นพ่อเหนื่อยค่ะสงสารพ่อค่ะ ก็เลยช่วยพ่อจนเสร็จค่ะ
เราขยี้ประโยคนี้ต่อเราจะพูดว่าไงคะ เราจะสะท้อนกลับเด็กว่าไงคะ การที่เด็กอย่างเรา ได้อะไรคะ
ช่วยเหลือพ่อแม่
การที่เด็กเรา คิดได้แบบนี้การที่เด็กอย่างเราเนี่ยตระหนัก แล้ว สะท้อนมาแบบนี้หรือพูดคำนี้ออกมา มันยิ่งใหญ่มากนะลูก มาสะท้อนว่าเราเป็นยังไงคะ มาสะท้อนเพื่อนเป็นยังไงลูก
มีความกตัญญู เห็นอกเห็นใจผู้อื่น
เพื่อนเนี่ย ได้ซึมซับความยากลำบากของคุณพ่อคุณแม่ ที่ท่านเหนื่อยยากมาเพื่อเรามา มากมาย และมีใจอยากที่จะ ตอบแทนท่าน ในสิ่งที่เราทำได้และพอทำไหว นั่นคือการทำงานบ้านซึ่งสิ่งนี้ ไม่ใช่เด็กที่ทุกคนที่คิดได้การที่เราคิดได้ น่าชื่นชมมากเลยลูก เรารู้สึกไงคะกับอีแค่ล้างแก้วสมมติอ่ะ
รู้สึกภูมิใจกว่า
มันไม่ใช่อีแค่ล้างแก้วแล้วนะ มันคือยิ่งใหญ่ไปกว่าอีแค่ล้างแก้วคือใจที่เขาเนี่ยนึกถึงกตัญญูพอเห็นภาพไหมคะ เราต้องแบบ ขยายอ่ะ ขยี้หรือขยายความรู้สึกเนี้ยให้มันใหญ่ขึ้น เพราะอะไรพอเด็ก ภูมิใจแล้วก็รู้สึกว่าสิ่งนี้ดี ถามว่าเขาจะหยุดหรือทำต่อ
ทำต่อ
แล้วทำต่อแบบไหน มากขึ้นกว่าเดิม มากขึ้นกว่าเดิมเพราะนั้นเรากำลัง ปรับหรือกำลังแบบเซตคุณลักษณะที่ดีให้มันลึกขึ้นขยายขึ้น กลายเป็น นิสัยที่คงทนถาวรแล้วก็ลึกลงไปอีกพอเห็นภาพไหมลูกเพราะนั้นทำไมต้องขยี้ขยายเพราะอันนี้ไง นะคะอ่ะ หนุ่มหล่อว่าไงคะ คำถามเดียวกันกับเพื่อนอ่ะ
ครับคำถามเลยครับยังครับ
คำถามเดียวกันกับเพื่อน
เหตุการณ์อะไรที่ทำให้คุณพ่อคุณแม่ภูมิใจมากที่สุด
อ๋อ ตอนประถมครับผมแต่ตอน สุนทรภู่ได้ที่หนึ่งเลยครับ
แล้วตอนนั้นรู้สึกยังไงคะ
รู้สึกดีใจมากเลยครับที่คุณแม่จะชมและคุณแม่ก็ให้ตังค์ด้วยครับให้รางวัล
เดี๋ยวสิ เราทำยังไงเราถึงแบบ เก่งได้ขนาดนั้นได้รางวัลน่ะไม่ธรรมดานะ เราทำยังไงเราฝึกยังไง ไหนช่วยแบ่งปันประสบการณ์ให้เพื่อนหน่อยหรือช่วยแชร์ อะไรคะ อะไรหิวเหรอ พูดอะไรอยากรู้ อะไรอะ นิดนึง
ตั้งคำถามยาก ถ้าจะตั้งคำถามให้เพื่อนตอบมันยาก
หมายถึง
ขยี้เรื่องที่เด็กออกมาเล่าอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงไม่ยากหรอก ไม่ยากหรอก เพราะว่าอะไร ถ้าเราฟังด้วยใจ มันจะไม่ยากแต่ถ้าเราฟังแบบ กดดันตัวเองว่าฉันจะต้องถามอ่ะ อันนี้ยาก แต่เราผ่อนคลายเราฟังสิฟังจากใจจริงๆอ่ะ ฟังเหมือนเราเป็นคนนั้นน่ะ พอเราวุบเข้าไปปุ๊บอ่ะ ถ้าครูคิดว่าครูถามอะไรวิทยากรดีวะถามอะไรดีวะครูถามไม่ออก แต่เมื่อกี้ครูฟังเขาอะแล้วครูก็นึกถึงตัวเองอะ เฮ้ยฉันไม่เคยได้รางวัลสุนทรภู่เลยอะ แล้วผู้หญิงจริงๆน่าจะแบบมีความละเมียดละไมอะไรตรงนี้แต่เขาเป็นผู้ชายแท้ๆ แท้ไหม <laughs> เขาเป็นผู้ชายแท้ๆ
ครับ
อะแซวให้ไม่เครียดไงเขาเป็นผู้ชายแท้เขากับ ทำจนได้รางวัลขยันหรือว่าเก่งจนได้รางวัล เราอยากรู้ไหมล่ะ สมมติถ้าเราคิดมุมเนี้ยอ่ะในห้องนี้ใครได้รางวัลอ่ะ ใครได้รางวัลสุนทรภู่อ่ะ
เคยเรียงความสมัยประถม
เอาสุนทรภู่อ่ะใครได้รางวัลสุนทรภู่อ่ะ ไม่มี แล้วเราสงสัยไหมล่ะ ว่าทำยังไงวะถึงได้ สงสัยไหม นี่เราทำหน้าที่นักข่าวแทนเด็กไง เหยี่ยวข่าวนิดนึงก็สิบชีวิตซอกแซก เป็นอะไรคะ เป็นกันเชียง เป็นพี่กันเชียงเป็นพี่กันเชียงเป็นพี่กันเชียง กุนเชียงก็ได้
ครับ
เอาที่สบายใจกันเชียงได้หมด
เชียงบัว
ซอกแซก ถามเขานิดนึง เราทำยังไงฝึกยังไงถึงได้รางวัลน่ะ
เราทำยังไงถึงได้รางวัลน่ะ
อ๋อตอนแรกนะครับผม เริ่มต้นจากการคัดไทยสวยก่อนแล้วคราวนี้ผมก็ไปเรียน พิเศษกับอาจารย์ภาษาไทยประดิษฐ์ขอเอ่ยชื่อนะครับอาจารย์ยิ่งลักษณ์งามดี นะครับ ถ้าใครดูหนังสือภาษาไทยนะครับปิติมานะสุใจนั่นแหละครับคนแต่งหนังสือเรื่องนั้นแหละครับ อาจารย์สอนให้ผมได้รู้จักกลอนครั้งแรกเลยครับ แล้วผมก็ แต่งเอง ส่วนหนึ่งและอาจารย์ก็ช่วยพัฒนาผมส่วนหนึ่งจำได้จนถึงวันนี้นะครับ16 มิถุนายนมาถึง
สมมติ เราจะถามต่อซอกแซกอยากรู้ชาวบ้าน
รู้นะ
เมื่อกี้เราฟังเขาว่าเราเรียนเริ่มจากคัดไทย
ครับ
พอคัดไทยนึกถึงตัวเอง คัดไทยตัวเองเป็นไง
ไม่
หนึ่งไม่สวยสองอยากคัดต่อไหม
ไม่อยาก
ไม่
อ่า
สามไปเรียนพิเศษภาษาไทยเรียนไหม
ไม่เรียน
ไม่เรียน
แล้วทำไมคนนี้ถึงเป็นไงคะ ไปเรียนแล้วลงลึกเราถามอะไรต่อ ปูให้ขนาดนี้ละ
แรงบันดาลใจ เรียน
ทำไมมีแรงบันดาลใจอะไรในการ
ไทย
อะไรเป็นแรงบันดาลใจหรือคุณครู
เรียน
สอนยังไง ให้เด็กรักภาษาไทยขนาดเนี้ย เราสงสัยไหมล่ะ เพราะนั้นเรา ต้อง question mark เยอะๆ ต้องสงสัยเอาตัวเอง เข้าไปอยู่ในตัวเขาหรือตัวเขามาอยู่ในตัวเราแล้วคิด คำถามไม่ได้คิดคำถามคือ question mark ปุ๊บเราจะอยากถามเขา เนี่ยครูถามเพราะครูอยากรู้ชีวิตชาวบ้าน <laughs> อยากรู้ชีวิตชาวบ้านอ่ะเพราะฉะนั้นครูอยากรู้จริงๆเลยว่า อะไรที่ทำให้เราอยากเรียน คุณครูท่านนี้สอนยังไงเราถึง อยากเรียนอ่ะ
ทำไมเพราะอะไรเด็ก
ใจเย็นๆเย็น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 
วิทยากรมีแรงบันดาลใจยังไงในการไปเรียนเพิ่มเติม แล้วก็ครูมีวิธีการสอนยังไงทำให้วิทยากรอยากที่จะแต่งกลอน
เพื่อนบอกยาวค่ะเอาสั้นๆอะไรเป็นแรงบันดาลใจลูก
อะไรคือแรงบันดาลใจทำให้วิทยากรไปเรียนเพิ่ม
ไม่ต้องยาว
ทำไมถึงอยากเรียนวิชาภาษาไทย
อะไรคือแรงบันดาลใจลูก
อะไรคือแรงบันดาลใจ ในการไปเรียนคะ
แรงบันดาลใจก็คือทางครอบครัวผมเลยครับผมอยู่กับแม่กับตาคือ อยากให้ผมเรียนเก่งครับก็เลยส่งไปเรียนครับ
แล้วคุณครูมีวิธีการสอนยังไงทำให้วิทยากรอยากที่จะแต่งกลอน
คุณครูใช้วิธี แนะนำตัวต่อตัวนะครับแล้วก็อธิบายแผนผัง ในการใช้คำและใช้คำศัพท์ที่สวยหรูนะครับ ครับ ที่เราไม่เคยเห็นคำศัพท์นี้มาก่อน ซึ่งมาจากพจนานุกรมจากราชบัณฑิตยสถานครับเป็นของอาจารย์และผมก็ชอบพจนานุกรมตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับทั้งดิกชันนารีของภาษาอังกฤษและก็ภาษาไทย
อ่ะ
ครับ
กลับมาว่าตัวฉันชอบไหมพจนานุกรม เด็กชอบไหม
ไม่ชอบ
ไม่
เราอยากรู้อะไรต่อ
ทำไมเขาถึงชอบ
อ่ะอะไรอีก
มันเป็นยังไงไอ้คำที่เขาบอกว่า
สวย
สวยสวย
เอออ่ะ
สวยมันเป็นยังไงอะ
เออมันเป็นยังไงอะคะ
เช่นคำว่าอนันต์นะครับ
อันนั้น
แต่ที่เราจะใช้คำว่ามากมาใช้คำว่าอนันต์ เกินสรรหา ครับ
มันดูเป็นไงคะ
สวยครับ
ยิ่งใหญ่ สูงส่ง
จากคนทั่วไปกลายเป็น
เจ้าบทเจ้ากลอน
ราชินี
ไม่ต้องถึงราชินีเดี๋ยว เอออ่ะกลายเป็นเซเลบหรือราชินีกูลทันที เพราะดูเป็นไงคะ สวยและสูงส่ง เลอค่า นะคะ
ค่ะ
เลอค่า ทรงคุณค่าและความหมาย อ่ะเพราะนั้นเมื่อกี้ที่ครูสะท้อนอ่ะเรารู้สึกไงคะที่ครูถามที่ครูสะท้อน ไม่ครูถามเรา
รู้สึกว่าได้นึกถึงบุญคุณ ของครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนให้มาถึง เป็นวิทยากรในวันนี้ครับ
อืม
เราอยากจะบอกอะไรคุณครูท่านนั้นลูก
ก็ขอบคุณอาจารย์มากครับที่ เป็นแรงบันดาลใจครับทำให้ผมก็รู้ว่าทุกวิชามีคุณค่าครับขอเพียงแค่เราตั้งใจที่จะศึกษามันจริงๆครับด้วยเปิดใจของเรา
เนี่ย เราอ่ะจะเป็น ตามรอยอย่างคุณครูท่านนี้ได้ถ้าเราสร้างแรงบันดาลใจให้เด็ก แล้วบทเรียนนั้นอ่ะมันอยู่ในใจเขาจนมาถึงวันเนี้ยมันไม่ใช่แค่อยู่นะแต่มันแบบสร้างความเจริญงอกงามมากมายให้กลายเป็นคนคนนี้ที่มีคุณค่าและความหมายหมายถึงว่าเป็นคนที่มีศักยภาพหรือมีความสามารถด้านเนี้ยที่ลงลึก เพราะฉะนั้น การสะท้อนให้เด็กสะท้อนแล้วขยี้อ่ะ มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆ แต่มันเป็นเรื่องที่เป็นไงคะ
เจาะลึกเข้าไป
เพราะนั้น ง่ายๆให้ทำอะไรคะ ใฝ่เรียนใฝ่รู้ ให้เสมือนเป็นเผือกนิดนึงลูก ให้ทำตนเป็น เผือกที่ไป